ประเด็นสำคัญแรก ZN ตีข่าวใหญ่ Cong Vinh ท้าชิง สอง แข้งท็อปไทย สื่อใหญ่ของเวียดนามไซนิวรายงานข่าวใหญ่ Cong Vinh ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในประวัติศาสตร์ เอ เอฟ เอฟ คัพ ทางสื่อเวียดนามระบุว่าอดีตกองหน้าเล Cong Vinh เป็นผู้เล่นเวียดนามเพียงคนเดียวในรายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ เอฟ เอฟ คัพ Cong Vinh ถือว่าเป็นหนึ่งในสตาร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฟุตบอลเวียดนาม ความสำเร็จของเขาตลอดจนช่วงเวลาที่เขาสร้างขึ้นนั้นช่างน่าทึ่งจริงๆ ผู้จัด เอ เอฟ เอฟ คัพเขียนถึงกองหน้าระดับตำนานทีมชาติเวียดนาม Cong Vinh ยิงไป สิบห้า ประตูใน เอ เอฟ เอฟ คัพและอยู่ในอันดับที่ สาม ในรายชื่อผู้เล่นที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทัวร์นาเมนต์ ซึ่งเขายิง สอง แฮตทริกในการเผชิญหน้ากับกัมพูชา ปี สองพันสี่ และลาว ปี สองพันเจ็ด ปี สองพันแปด Cong Vinh ทำประตูได้ในนัดแรกและนัดสุดท้าย ช่วยให้เวียดนามเอาชนะไทยด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง ช่วงเวลาที่น่าจดจำที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขาในเลกที่สอง ช่วงทดเวลาบาดเจ็บ Cong Vinh ได้โหม่งย้อนกลับเพื่อช่วยให้เวียดนามคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพเป็นครั้งแรกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในรายชื่อผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์ เอ เอฟ เอฟ คัพประเทศไทยมีผู้เล่นสองคน คือชนาธิปสรงกระสินธ์และธีรศิลป์แดงดา ส่วนที่เหลือคือนออารัมซาจากสิงคโปร์ ซาฟิกลาฮิมจากมาเลเซีย และบามแบงปามุงกัสจากอินโดนีเซีย ชนาธิปคือผู้เข้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุด เขาได้รับรางวัล เอ เอฟ เอฟ คัพ สาม ครั้ง มากที่สุดในรายการนี้ และยังเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของการแข่งขันทั้ง สาม ครั้ง สำหรับตอนนี้ผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดคือชนาธิปสรงกระสินธ์อยู่ที่ สี่สิบสามจุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอันดับที่สอง คือเล Cong Vinh สิบสี่จุดห้าเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่เหนือธีรศิลป์แดงดากองหน้าของไทยที่ได้รับที่ สิบสามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ รั้งอันดับที่สามอยู่ในขณะนี้ ซึ่งการโหวตยังคงดำเนินการต่อไปอยู่นะครับ ประเด็นสำคัญที่สอง สะเทือนอาเซียน บี แอล ตีข่าว อาร์ ซี ความเมซุตโอซิล ทำเอาฮือฮาสะเทือนอาเซียนกันเลยนะครับ เมื่อสื่อยักษ์ใหญ่ของอินโดนีเซียอย่างโบลารายงานข่าวใหญ่เมซุตโอซิล เตรียมย้ายมาเล่นในลีกอินโดนีเซีย ทางสื่ออินโดนีเซียระบุว่าสโมสรซิเลกอน เอฟ ซี ทีมในลีกสูงสุดของอินโดนีเซียกำลังจะนำเข้าอดีตกองกลางอาร์เซนอล ซึ่งเจ้าตัวมีความต้องการที่จะย้ายมาเล่นลีก้าหนึ่งลีกอินโดนีเซีย โดยราฟิกอามัดเจ้าของ อาร์ เอ เอ็น เอส ยอมรับว่าเขาได้สื่อสารกับโอซิลแล้ว เขาบอกว่าผู้เล่นชาวเยอรมันสนใจที่จะเล่นในการแข่งขันลีก้าวัน ราฟิกยังยอมรับด้วยว่าเขาสื่อสารกับโอซิลอย่างเข้มข้น ในความเป็นจริงเขาอ้างว่าได้บรรลุข้อตกลงกับแนวรุกของเฟนาบาแชร์รายนี้แล้วนะครับ เมซุตโอซิลสนใจที่จะเข้าร่วมลาลิก้าหนึ่งในฤดูกาลหน้า ฉันได้สื่อสารกับเขาผ่าน WhatsApp ฉันได้บอกเลยว่าเราได้ทำข้อตกลงกัน ทั้งนี้โฟโตสปอร์ตสื่อดังของตุรกีได้เผยว่า ลาฟีอามัด ประธานสโมสร อาร์ เอ เอ็น เอส ซิเลกอน เอฟ ซี ได้เดินทางไปยังอิสตันบูลเพื่อยื่นเสนอแฟเนบาเช่หลายครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ที่สำคัญเขาได้พบปะพูดคุยกับเมซุตโอซิลถึงอนาคตเส้นทางลูกหนังต่อจากนี้นะครับ ประเด็นสำคัญที่สาม ไอ ดี เอ็น เอส รายงานส่งชื่อสองแข้งชิงตำแหน่งเมสซี่ไทย สื่อใหญ่ๆของอินโดนีเซียอย่าง เจ พี เอ็น เอ็น ตีข่าวใหญ่สองแข้งทีมชาติอินโดนีเซียถูกเสนอชื่อชิงตำแหน่งเมสซี่ไทยบนถิ่นคอนซาโดเล่ ทางสื่ออินโดนีเซียระบุว่าคาวาซากิฟรอนตาเล่ใช้เม็ดเงินมหาศาลในการคว้าตัวผู้เล่นไทยอย่างชนาธิปสรงกระสินธ์ที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ พร้อมกับได้อ้างถึงสื่อใหญ่ของมาเลเซียอย่างวอกเกต เอฟ ซี ระบุว่าสองนักเตะทีมชาติอินโดนีเซียศักยภาพสูงที่จะเป็นตัวแทนชนาธิปสรงกระสินธ์ที่คอนซาโดเล่ ในรายงานระบุว่าฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรจำเป็นต้องหาตัวแทนชนาธิปเพราะดาวเตะอายุ ยี่สิบแปด ปีเป็นหนึ่งในผู้เล่นหลักของสโมสรซัปโปโรรวมตั้งแต่เข้าร่วมคอนซาโดเล่ซัปโปโรปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ชนาธิปมีส่วนร่วม หนึ่งร้อยสิบห้า นัดและมีส่วนร่วม สิบสี่ ประตู ซึ่งทั้งเอกี้ เมาลานา ฟิกลี่ และวิตานสุไลมาน สองแข้งอินโดนีเซียเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะเข้าไปเติมเต็มช่องว่างของชนาธิปที่ซัปโปโร ทั้งคู่ต่างเป็นผู้เล่นแกนหลักของอินโดนีเซียในยุคของชินแตยัง เอกี้ เมาลานา ฟิกลี่ แนวรุกของอินโดนีเซียวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ที่ปัจจุบันค้าแข่งกับเซเนกาทีมในลีกสโลวาเกีย ส่วนวิตานสุไลมานแนวรุกอนาคตไกลวัย ยี่สิบ ปีของอินโดนีเซีย ปัจจุบันเล่นให้กับสโมสรเลเชียกอร์เดนนอกจากชื่อสองแข้งของอินโดนีเซียแล้วนะครับ ยังมีอีกหนึ่งนักเตะของไทยที่มีโอกาสจะเข้าไปแทนในตำแหน่งของชนาธิปคือสุภโชคสารชาตินั่นเอง ส่วนข่าวต่อมาสะเทือนอาเซียน วี เค ตีข่าวใหญ่ เอฟ เอ เอ็ม ตั้งกุนซือใหม่เตรียมเบียดแชมป์ไทยเวียดนาม สื่อใหญ่ๆของมาเลเซีย วอกเคต เอฟ ซี ที่ข่าวใหญ่ทีมชาติมาเลเซีย แต่งตั้งคิมพันกรนั่งเก้าอี้กุนซือเตรียมเบียดแชมป์ไทยเวียดนาม เอ เอฟ เอฟ คัพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หลังจากทีมชาติมาเลเซียพลาดท่าตกรอบแรก เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ก่อนที่ตันเซงโฮจะตัดสินใจรับผิดชอบผลงานลาออกจากเก้าอี้กุนซือทันที ล่าสุดสมาคมฟุตบอลมาเลเซีย หรือ เอฟ เอ เอ็ม ได้ประกาศแต่งตั้งคิมพันกรเฮดโค้ชชาวเกาหลีใต้ขึ้นมาเป็นแม่ทัพคนใหม่ของทีม กุนซือชาวเกาหลีใต้วัย ห้าสิบสอง ปีจำเป็นต้องตัดสินใจลาออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการของเทคนิคของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้เพื่อเข้ารับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ทีมชาติมาเลเซีย การรับงานกุนซือทีมชาติมาเลเซียของคิมพันกร เขาจะนำทีมสตาฟจำนวน สี่ คนเดินทางสู่มาเลเซียในครั้งนี้ ซึ่งจะเป็นช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ สำหรับคิมพันกร นอกจากจะดำรงตำแหน่งใหญ่ผู้อำนวยการเทคนิคของสมาคมฟุตบอลเกาหลีใต้แล้ว เขายังเคยคุมทีมชาติฮ่องกงมาแล้วถึง สอง ครั้ง เมื่อปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ และปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด ก่อนที่ล่าสุดจะเปิดตัวคุมทีมชาติมาเลเซียในปี สองพัน ยี่สิบสอง เป้าหมายเพื่อเข้ามายกระดับทีม เข้าไปเบียดแชมป์กับไทย และก็เวียดนามในรายการ เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ที่จะมีการแข่งขันขึ้นอีกครั้งในปลายปีนี้นะครับ ส่วนข่าวต่อมาผู้จัดการทีมชาติไทยและประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เตือนภัยมิจฉาชีพที่ปลอมแปลงเพจขายกล่องสุ่มยืนยันดำเนินการทางกฎหมายถึงที่สุด วันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Facebook Fanpage มาดามแป้งนวลพันธ์ ล่ำซำของมาดามแป้งนวลพันธ์ ล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยชุดใหญ่และรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี รวมถึงประธานสโมสรการท่าเรือ เอฟ ซี เตือนภัยมิจฉาชีพให้ผู้ติดตามได้รับทราบนะครับ หลังจากถูกปลอมแปลงเพจด้วยการนำรูปโปรไฟล์ไปใช้พร้อมตั้งชื่อเพจเหมือนกัน โดยมีการโพสต์ขายของกล่องสุ่มมาดามแป้งในราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาท ด้านเพจจริงของมาดามแป้งได้ออกมาชี้แจงถึงกรณีนี้ว่า เรียนทุกท่านขอเรียนให้ทราบว่าเว็บเพจดังกล่าวเป็นเพจปลอมที่มีกลุ่มคนมิจฉาชีพสร้างขึ้นเพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบถือเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมาย ซึ่งทางทีมงานมาดามแป้งไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น และจะได้ดำเนินการทางกฎหมายกับบุคคลที่เกี่ยวข้องอย่างถึงที่สุด จึงเรียนทุกท่านอย่าได้หลงเชื่อใดๆทั้งสิ้น ขอยืนยันว่าเพจปลอมและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับมาดามแป้ง ทั้งนี้ทีมงานมาดามแป้งนะครับได้ชี้แจงถึงข้อแตกต่างของเพจมาดามแป้งนวลพันธ์ ล่ำซำระหว่างเพจจริงกับเพจปลอมว่ามีรูปโปรไฟล์และจำนวนผู้ติดตามไม่เหมือนกัน ส่วนข่าวสุดท้ายนายดานเดอะแรบบิทเข้ารับการผ่าตัดเป็นที่เรียบร้อย หลังได้บาดเจ็บจากการรับใช้ทีมชาติในศึก เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ที่ผ่านมา โดยฉัตรชัยบุตรพรหมผู้รักษาประตูของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเข้ารับการผ่าตัดส่องกล้องเข่าซ้ายที่โรงพยาบาลกรุงเทพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่า เอ ซี แอล ฉีกขาด ระหว่างลงสนามช่วยทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ Suzuki Cup ปี สองพันยี่สิบ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ด้านนายแพทย์ภัคพล อิสระไกรศีล แพทย์ประจำสโมสร บี จี ปทุมยูไนเต็ดและทีมชาติไทยได้เผยว่า หลังจากที่ได้รับรักษาอาการริมเลือดอุดตันที่เส้นเลือดดำบริเวณเข่าซ้ายจนหายดีแล้ว ฉัตรชัยได้เข้ารับการผ่าตัด รักษาเอ็นไขว้หน้าเข่าซ้ายฉีกขาดเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับ โดยการผ่าตัดผ่านพ้นไปด้วยดี การดูแลใกล้ชิดตั้งแต่การทำหน้าที่ในนามทีมชาติไทยทำให้ตรวจพบเส้นเลือดดำอุดตันที่ขาได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่ฉัตรชัยแจ้งว่ามีอาการปวดตึงน่องระหว่างนั่งชมเกมนัดชิงชนะเลิศ และสามารถวางแผนการรักษาได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้ฉัตรชัยจะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู และกายภาพบำบัดหลังผ่าตัดเป็นเวลาประมาณ แปด เดือน จึงจะพร้อมสำหรับการกลับมาเฝ้าเสาในถิ่น บี จี สเตเดียมต่อไป ซึ่งบอยฉัตรชัยมีประสบการณ์ในการฟื้นฟูจากการผ่าตัดเอ็นไขว้หน้าเข่าขวามาก่อนแล้ว และมีจิตใจที่เข้มแข็ง ทำให้ทีมแพทย์มั่นใจว่าจะสามารถกลับมาคืนฟอร์มเก่งได้อย่างแน่นอน